หันหน้ามาหาหนูด้วย วันนี้เราจะมาฝึกกินของเผ็ดกัน เดี๋ยวให้ดูพริกก่อน เดี๋ยวไม่รู้ว่ามัน เดี๋ยวเราต้องฝึกกินของเผ็ดก่อน ดูไหม ว่าหน้าตามันมีพริกด้วย
ว้าว
พริก คอยดู วี เอส เผ็ด วี เอส ไม่เผ็ด โอเคไหม มาเดี๋ยวกินคำเล็กก่อน พี่อันนี้ วี เอส ไม่เผ็ดนะ ดินด้านตามไป ค่อยเผ็ดคนละเผ็ด อร่อยมากเลยค่ะ กินไหมคะ แซ่บคอเลยค่ะ ยำอันนี้มีพริกด้วยค่ะ
พลิกออกจาก
พอค่ะ จบคลิป
จบละจบละ ตอบละ